ใช่ไหม
ครับ
ไม่ถึงขั้นแผ่นเสียงนะจ๊ะแผ่นเสียงนี่ไม่เห็นอะไรเลย ขอบคุณมาลัยออนไลน์ด้วยนะครับ ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวงเมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากน้ำยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจ อย่างนี้เรื่อยไป ฝากเป็นแรงใจให้กันอย่างนี้เรื่อยไปด้วยนะครับถ้ามีโอกาสนะครับหวังว่าคงจะได้ขึ้นมามอบความสุข ความสนุกสนานให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากชื่อของเพชร คฑาวุธไว้ด้วยนะครับ ขออยู่ คู่ แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร พระคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ที่เป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอองค์เทวาสถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง
ชมแดนเซอร์สาวมาทั้งคืนคนซ้ายมือสุดเนี่ยพลิ้วสุดแล้ว โอ้โห น้องเบาหวิว พลิ้วสุดเลย
ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร
ใส่แทบไม่เข้ายังจะยัดเข้าไปอีก
พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ที่เป็นแรงใจ ให้ผมดัง มา ขอองค์เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน เพล
และนี่คือน้องเพชรดวลเพลงชิงทุนแชมป์ห้าสิบสมัยครับ
ง ขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับ
ว่าที่ศิลปินแกรมมี่โกลด์คนต่อไปอันใกล้นี้ให้น้องเพชรได้ฝากผลงานของน้องเพชรในช่วงท้ายก่อนจะพบกับทีมงานม่อนสาวครับ
ครับ ครับ ครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับหลวงพี่นัทนะครับที่ ติดต่อเรียกใช้น้องเพชรจนเป็น ลูกศิษย์เด็กน้อยคนหนึ่งของหลวงพี่ไปแล้วนะครับทุกวันนี้หลวงพี่ผ่านเพชรก็จะไปหานะครับผ่านเพชรบุรีนะก็จะไปหาน้องเพชรน้องเพชรขึ้นมาผ่านเชียงรายหรือถ้ามีโอกาสได้เข้ามาก็จะเข้ามาหาหลวงพี่เหมือนกัน
ครับ มานมัสการหลวงพี่ท่านนะครับ
นะครับ ใช่ครับวันนี้ก็มีงานวัดนะครับน้องเพชรก็เลยถือโอกาสได้มาตอบแทนด้วยนะครับด้วยการที่เมื่อตอนกลางวันวันนี้นะครับก็ได้
ครับ
ทำโรงทานนะครับเป็นหมี่คลุกแล้วก็
มาร่วมพิธี
ใช่ครับแล้วก็มีขนมหวานหลายอย่างเลยนะครับวันนี้แป๊บเดียวหลังจากหลวงพี่ให้พรเสร็จ
ครับ ครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหลวงพี่ยะถาเสร็จแป๊บเดียวโอ้โห
<laughs> หายหมดเลย นะครับ <laughs> นะครับ
ชื่นใจชื่นใจคุณพ่อคุณแม่หยิบฉวยกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ชื่นใจครับ ครับแล้วก็ต้องขอบพระคุณนะครับแม่ๆจากทางบ้านนะครับผ่านทางไลฟ์สดก่อน
ครับ
นะครับที่ร่วมบุญนะครับร่วมบุญกันมานะครับเป็นพุ่มพระป่านะครับที่ได้มอบให้กับหลวงพี่ไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ขอบคุณแม่ๆนะจ๊ะที่ตามมาให้กำลังใจ
และที่สำคัญในพื้นที่ด้วย
แล้วก็ ถูกต้องทุกๆคนเลยทุกๆคนเลยนะครับที่มาให้กำลังใจน้องเพชรนะครับมาร่วมสนุกด้านหน้ากันมาร่วมเป็นกำลังใจด้วยการมานั่งดูนั่งฟังเนี่ยถ้าสังเกตนะครับทุกครั้งทุกงานเลยเวลา
ไม่ว่าจะไปที่ไหนให้แม่แม่อยู่ด้านหน้าเวทีน้องเพชรจะหน้าด้านอยู่ตรงนี้ตลอด
แฮ่
ฮะ
ไม่ใช่สิโอ้โหเอาซะแล้วนะครับถ้าสังเกตนะครับทุกครั้งที่เวลาจบงานน้องเพชรพูดเนี่ยเสียงน้องเพชรจะเป็นอย่างนี้ทุกงานเลยเพราะว่าเพราะว่าเต็มที่ทุกงาน
แล้ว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  จะเป็นอย่างนี้เลยเต็มที่เต็มที่ ครับ
นะครับแต่ว่าก็ถ้ามีโอกาสก็จะเต็มที่อย่างเงี้ยทุกงานเหมือนกันนะครับก็เรียกใช้ติดต่อผ่านลุงพี่นัทได้เหมือนกันนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะให้น้องเพชรไปร่วมเป็นสีสันของงานงานบุญหรือว่างาน
ครับ ครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้
อ่าถูกต้อง
happy birthday ไปทุกงานครับ
ถูกต้องใช่ครับ
ฉลองหัวคันนาเราก็รับเนื้องานทุกงานเลย
<laughs> สุดยอดครับเพราะฉะนั้นขอบพระคุณมากๆจริงๆนะครับฝากผลงานน้องเพชร
ไปหมดไปหมด
คฑาวุธไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพียง
ติดตามได้ทางเครื่องมือสื่อสารทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น
ครับ YouTube Facebook ไอ จี TikTok อะไรอีกล่ะ
ไลน์
โอ้ได้หมดเลยนะครับเพียง
ไลน์เยอะไหม
ไม่มีนิดนึงข้างหลัง <laughs> โอ้ย
นี่นี่นี่น้องเบาหวิวเขาไลน์เยอะเขายังไม่คุยเลยโถ
โอ้ สุดยอดเลยนะครับอันสักนกไว้ตรงนี้ด้วยนะอ่ะนะครับขอบพระคุณมากๆจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ฝากติดตามเพชร คฑาวุธไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับ
ตอนนี้ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดมีงานเพลง
ขอ งานเพลงกว่าสีฮอดมือตายจากกันนะครับที่ร้องเอ่อร้องร่วมกับน้ององุ่นร้องไม่ใช่ร้องร่วมร้องคู่กัน
ครับ ครับ ลองคู่กันกับน้ององุ่นกันที่มา
นะครับ แล้วแล้วก็อีกหนึ่งเพลงนะครับเป็นเพลงพระครูบาบุญชุ่มนะครับ
พระครูบาบุญชุ่มเพิ่งจะปล่อยไปเมื่อประมาณวันที่ สามสิบ หรือ สามสิบเอ็ด
ถูกต้องครับ
มีนาที่ผ่านมาตอนนี้
ถูกต้องครับ
ยอดไปรู้สึกน่าจะหลายแสนแล้วเนาะ
ครับ
หลายแสนวิวแล้ว
พิมพ์ว่าเพชร คฑาวุธอย่างเดียวพอ
ครับเข้าไปในสื่อออนไลน์พิมพ์ว่าเพชร
นะครับ
คฑาวุธฝากติดตามเป็นกำลังใจกันในช่วงนี้มาเร็วยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณ